เด้อเพื่อนๆมาไต่เห็ดตอนตีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า มาตามล่าหาเห็ด พ้อแต่เห็ดดินนี่ล่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆป่ะ เห็ดดินนะคะเห็ดดินหลายแล้วเนี่ย จังไดจังสิเห็นนี่ ไฟบ่ได้อยู่ทางเทิง ยายไพบูลย์ เห็นนำเขาบ่น้อนี่เนาะ ตาหังบ่ดี เห็ดดินหลายอยู่เด้อนี่พี่น้องจ๋านี่ เฒ่าแล้วก็มีเห็ดดิน โอ้ ทันได้เห็นจักดอกอยู่
มันไม่มาตะเวนเขาเลยมาเปล่า เป็นไงยายน้อย
ทันได้เห็นหยังเลย
เนาะ นี่เป็นน้ำสิ
บ่มีน้ำดอกนั่น แต่เห็ดดิน
เห็ดดินก็แก้วไปได้บ่
ว่าสิเอาแล้วบ่มีตะกร้าน้อย คุณมันต้องข้ามมันตะโพดตะบุ
พูดเห็ดอ่ะ
ฮะ
เห็ด
เออแม่นอยู่
ลงนี่บ่เฮาอ่ะ
ลงได้ก็ลงไป
มาแม่ มาแม่เฟียเกี่ยวมาแม่โอ้ไปไปไป
มันข้ามตรงพุ่นมันลึกอยู่ หาลายลงก่อนนะคะ
นั่นสไลด์ลงนะ
<laughs>
ไปจังใดไปมา ออกของ
เห็ดโอ้เห็ดอันนั้นหลายอยู่เห็ดดิน
งามนะ
เห็ดดินเห็ดไอ้นั่นน้ำหมัก บ่แม่น เดินเข้าป่าตามหาระโงกนะคะเพื่อนๆยังไม่เจอเลยจ้ามาฮอดตีหนึ่ง ทางไหน
เอามันบานโพด
โคกมันเป็นโคก หลายคักหลายแน่ ดาว เห็ดดินดอกเหลืองๆนั้นมันกินได้บ่
ยังก็
เห็ดดินดอกเหลืองๆนั้นมันกินได้บ่
ได้
หลายหลายฮะ บ่แม่น เพียเป็น ก้อเหลืองก้อเหลือง
ก็ใครกินโลกอย่างดีโอ้ทีคือตีกองกินเลยวะ
เฮ้ยมึงจะเห็นเด็กเห็ดเพาะตัวนี้ฮะ
นี่
ฮะ
เห็ดเพาะ เพาะ เพาะเพาะเพาะ
เออ ดินคือเป็นเปลี่ยนมึงเห็นอยู่ติ ใส่ มันเกิดแบบใดเดี๋ยวนี้ โอ้
เฮ้ปลาหนาว่างโคโลอยู่ มันขันมีสองหน่วยมันบ่มีเป็นไรนะ บ่พอเห็ดละโงก
โอ้ เดินยากวะมองนี่ มันสันตัวนี้สุก ไปเดินตามตีนเขาไปเนี่ยเฮาอะ ไปหาหมองลับๆก่อน
ผมที่เป็นข้าวหาคุณภาพ ตัวผมคือว่าท่านพอถึงที่เนี้ย
เออ ฮะ ขึ้นแต่
จะไปถึงก็ลงดู
ขึ้นหรือลง
ยังกว่า
พี่น้องเอ้ยย่างจนว่า เดินจนว่าหอตะมาพ่อ เห็ดละโงกเหลียงเหลียง เหลือจากแมลงนะคะเพื่อนๆนี่หมูน้อยๆซ้ำนี่ละจ้านี่ที่ได้แค่เอาอยู่ หมูไปใส่เบิดดาว หมูไปไหนละบ่บ่เป็นหยังดอกอยู่ใกล้ทางอยู่ดอกหาเนี่ยก็สิย่างไปรถละจ้านี่ พอหนึ่งหมูจ้า กว่าจะเจอก็จนว่าจะตี 5แล้วจ้ะเพื่อนๆย่างตั้งแต่ที่ เที่ยงคืนยันตี 5เลยนะคะนี่ นี่แม่นบ่นี่ น่าจะใช่จ้านี่ กวงมาไกล มาจ้าเพื่อนๆพอแล้วค่ะเพื่อนๆจ้า เห็ดละโงกนี่ มาได้ก็จะมาได้วังตี 5นี่แหละพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกเดินตั้งแต่ เที่ยงคืนพุ่นนะพี่น้อง ท่านนี่นอนอยู่นี่ นี่จ้ะ ไข่ละโงกนะคะเนี่ย ละโงกเหลียงจ้านี่ สองหมู่ ได้ครึ่งโล สองหมู่ครึ่งโลประมาณนั้นจ้าเพื่อนๆ หลายคักหลายแน่กอเหลืองกอเหลืองกอเหลือง นี่เป็นสายเลย เอาดอกแต่จะเอากอแดงนี่อยู่นี่ ดอกแดงๆนี่จะเอาอยู่นะจ๊ะ ดอกเหลืองบ่เอาดอกหลายอยู่จ้ะนี่เห็ดดินก็หลายอยู่ หลายเป็นจุดๆนะคะเพื่อนๆนี่ เฒ่าหมดแล้วจ้ะนี่ แก่หมดแล้วนะคะนี่ หลายหลาย ส่วนมากมันเริ่มแก่แล้วจ้านี่ เออ เสียงผู้ใด เออ
โอ้ยบ่ทันเพิ่นหอยเพิ่นเอา เพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาโกมาจากเมือง ดอกไม้เออปานเพิ่นบ่เอา
น้อยน้อย คนแม่งเลย
ตบหัวที่
มึงได้เป็น10ก็หัวดอกเนี่ยแม่กินจนมุนอุ้ยปุ้ยหมดมาเลย
ที่เกิดก็หลาย
หาขนมปลาให้มึง
ปาด ดับเบิล โงก
จำไข่หัน
โงกแค่ละโงกปลอมวะ
ของแท้แล้วเนาะ
ละงากปลอม โอ้คุณน่ะ
อือหือเสือ
เต็มถุงเลย
ไป
ดาวได้เต็มที่ มาพี่น้องพ่อแล้วยายน้อยพ่อแล้ว ตัวสิพ่อย่างจนมาขาละเด้ออีพ่ออีแม่เอ๋ย บานเบลอเลย มองละสองดอกสามดอกพี่น้องเอ๋ย ย่างจนขาลากับบ่าวโซกจ้า แคะแล้วแคะแล้ว ระโงกไข่ใหญ่ๆ
โอ้ขาว อยู่หันหมองละดอกแต่ว่าโน้นไงคือหยัง อุ้ย
3ดอก เอาจ้าเพื่อนๆ ผลงานยายน้อยได้ส่ำนี้ละจ้านี่ หลากหลายสายพันธุ์สายชนิดเห็ดยังไม่ได้ล้างสักถุงเลยนะคะนี่ ป้อแอ้แป้ เดินจนเมื่อยแอ้แล่เพื่อนๆเอ้ย กว่าจะได้ ไปเขาเป็น10หน่วยพุ่นกว่าจะพ้อแต่ละดอก เดินหลบไปหลบมา จนว่าแจ้งโคโล เจออะไรเก็บอันนั้น เก็บเอาหมดทุกอย่าง อะไรกินได้เก็บมาให้เรียบจ้าเพื่อนๆบ่จงจักจางดอกนี่
โอ้ยอันนี้มันเจียว
นี่ระโงกน้อยระโงกขาวหน่อยหนึ่ง
แต่ว่าอันนี้มันดีอยู่
โงกเหลืองหนึ่งหน่อย
แต่ว่า มันบ่ค่อยยาวนะพอออกมาแล้ว
ยังไม่ได้ล้างนะคะนี่เดี๋ยวจะไปล้างอยู่จ้าเพื่อนๆจะเอาไปล้างแล้วค่ะ
มา 33 ตอนแรกข่อยว่าแค่นี้ เอาไปเชื่อมคอนั่น233ออกมานะแต่ว่าโอ้ยานมันบ่งามว่ะ